สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้แม่ปุ้ยภูมิใจนำเสนอผลงานเคาน์เตอร์หมอสะอาดที่บ้านลูกรักค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมงานบ้านลูกรักทุกคน ตั้งแต่หัวหน้าครอบครัวคือพ่อบี้ของลูกๆค่ะ ที่มีส่วนสำคัญในการทำให้แม่ปุ้ยสามารถใช้เวลาคุณภาพกับลูกๆทุกคนในกิจกรรมทุกกิจกรรมของครอบครัวได้เป็นอย่างดี มีทั้งกิจกรรมกลุ่มต้นกล้ามัคคานุคา บ้านนี้มีศีลห้า กิจกรรมกระปุกออมศีล ท่องธรรมะพุทธโอษฐ์ แม่ปุ้ยได้มีส่วนในการฝึกลูกๆทุกคน ให้เป็นยุวทูตน้อยหมอสะอาดประจำจังหวัดนนทบุรี โดยเริ่มจากที่บ้าน ลูกรักของเรานั่นเอง ตั้งแต่การคัดแยกขยะทุกประเภทอย่างชัดเจน จนไม่มีถังขยะในบ้าน แม้แต่เศษอาหารก็ถูกนำมาใช้ทำเป็นปุ๋ยหมัก โดยเครื่องปั้นปุ๋ยของกลุ่มผลักดัน ที่พระมหาวราโชติวโร ท่านสนับสนุนมาให้ ในนามบ้านลูกรักพิทักษ์โลก ซึ่งทุกกิจกรรมล้วนแล้วแต่สอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกันได้ จากการต่อยอดในครอบครัวของเราไปสู่ภายนอก ได้มีการทำหน้าที่หมอสะอาด ณ วัดชลประทานรังสฤษดิ์ ซึ่งได้ทำมาเป็น2ครั้งแล้ว ในนามของกิจกรรมพุทธอาสา5สหมอสะอาด ผลตอบรับได้รับคำชื่นชมและภาพลักษณ์อันสวยงาม กลับมา ทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆ ที่อยากบอกต่อในการทำหน้าที่หมอสะอาดจิตอาสาเกิดมาเพื่อโลกยิ้มของบ้านลูกรักทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูเพชรใจจาง ประสบการณ์ที่ผมได้รับจากการทำหมอสะอาดคือ ผมรู้สึกว่ามันสนุกดี เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และได้สอนคนอื่นให้รู้จักคัดแยกขยะ และยังช่วยให้ขยะไม่เกลื่อนกลาดรกสถานที่วัดด้วยครับ นอกจากนี้ผมยังได้ฝึกความกล้าแสดงออก ฝึกเป็นนักประชาสัมพันธ์ที่ดี แถมยังได้ฝึกควบคุมอารมณ์ และทำหน้าที่ของตนเองด้วยความตั้งใจ จนได้เห็นภาพความสวยงามที่ปรากฏต่อหน้าผู้คน ผมตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ว่าจะทำหน้าที่ทูตวัฒนธรรมหมอสะอาดไปตลอดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมเพชรคำพา ชื่อเล่นชื่อออม วันนี้หนูจะมาส่งต่อความประทับใจให้โลกรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเหตุการณ์ประทับใจของงานหมอสะอาด หนูประทับใจที่ได้มาร่วมกับกิจกรรมหมอสะอาด หมอสะอาดทำให้หนูได้ฝึกคัดแยกขยะทั้งในบ้านและในชุมชนภายนอก ตอนหนูออกงานครั้งแรกณวัดชน หนูตื่นเต้นมาก หนูได้ฝึกทำป้ายไวนิลด้วยตัวเอง ตอนทำก็มีปัญหามากมาย แต่หนูก็ทำได้และไวนิลก็ออกมาอย่างสวยงาม ตอนนั้นหนูดีใจมากๆเลยค่ะ ที่วัดชนมีคนชื่นชมหนู ขอหนูถ่ายรูป หนูมีความสุขและสนุกกับการทำกิจกรรมหมอสะอาดมากๆเลยค่ะ ตอนออกงานหนูเห็นภาพที่ดูแล้วประทับใจมากค่ะ คือพ่อแม่สอนลูกแยกขยะ และการให้ความร่วมมือของทุกท่านทำให้การแยกขยะ เป็นเรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ หนูขอบอกกับทุกคนว่า พวกเราทุกคนเกิดมาเพื่อโลกยิ้มค่ะ หนูขอขอบคุณหมอสะอาดที่ให้หนูมีวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนพรัตน์เมฆบริบูรณ์ วันนี้หนูจะมาเล่าความประทับใจในกิจกรรมพุทธอาสา 5 ส หมอสะอาด ความประทับใจนะคะ รู้สึกสนุกมีความสุขในการแยกขยะต้นทาง เพื่อส่งต่อไปยังปลายทาง และได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วฝึกความอดทน และได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่น และได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการแยกขยะ เพื่อลดภาวะโลกร้อน ความรู้สึกก่อนทำนะคะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ ตอนแรกคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ความรู้สึกหลังทำนะคะ กิจกรรมหมอสะอาดเหมือนเป็นการได้ฝึกตัวเอง รู้จักความเสียสละ สร้างความสามัคคี สามารถนำไปต่อยอดกับโรงเรียนชุมชน รวมไปถึงการเริ่มต้นภายในครอบครัวของเรา ซึ่งใช้เวลาว่างไม่กี่ชั่วโมง สร้างประโยชน์ต่อโลกของเรามากมาย และยังได้ มีความรู้ ว่าขยะของเรามีประโยชน์ ไม่เป็นภาระของคน มาเก็บขยะ และคนเก็บขยะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น ต้นทางมีความสุข กลางทางมีความสุข ปลายทางมีความสุข โลกสวยทุกคนยิ้มได้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิระปริยาใจจาง ชื่อเล่นชื่ออิ่มจัง วันนี้หนูจะมาส่งต่อความประทับใจให้โลกรู้ เกี่ยวกับเรื่องราวเหตุการณ์ประทับใจของงานหมอสะอาด หนูรู้สึกประทับใจที่ได้สอนผู้อื่นให้แยกขยะให้ถูกที่และไม่ใช้ถุงดำ และรู้สึกสนุกมีความสุขที่ได้ช่วยเป็นคนแยกขยะจากต้นทาง ทำให้คนปลายทางสะดวกและสบายมากยิ่งขึ้น หนูอยากขอบคุณตัวเองที่ทำจนงานสำเร็จ อยากขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับพวกเรา พุทธอาสา5สหมอสะอาดค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจและมีความสุขมากๆค่ะ หนูอยากขอบคุณแม่ปุ้ยมากๆค่ะ ที่เป็นส่วนผลักดันให้หนูกล้าแสดงออกให้ทางที่ถูกที่ควร และสามารถพูดเชิญชวนผู้อื่นได้อย่างมั่นใจค่ะ นอกจากนี้หนูยังได้แต่งชุดสวยๆด้วยค่ะ ทำให้ทุกคนมาขอถ่ายรูปกับหนู ตรงจุดนี้ทำให้หนูมีรอยยิ้มที่สวยงามให้กับผู้คนตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมอสะอาด คิดดี ทำดี สามัคคี แยกครบ จบสวย งานเลิศ ขยะเลิศ ต้องหมอสะอาด วัฒนธรรมการแยกขยะต้นทาง และไทยงดงาม วิถีธรรม วิถีไทย สร้างสรรค์งานสิ่งแวดล้อม
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความง้อยเหงาก็ไม่เจอ เป็นคนดีกันดีไหมเออทำดีเสมอ ไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร
หนูโตขึ้นไปอยากเป็นคนดี หนูอยากมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูคงได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความเหงาเหงาก็ไม่เจอ เป็นคนดีคงดีนะเออ
ทำดีเสมอ ตลอดไป จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกล อาจจะดูคดเคี้ยว หากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่าง ถึงแม้ทางไกล ก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัว อย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ